สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review ครับวันนี้จะมาลองชงกาแฟแบบดริปนะครับ อันนี้เป็นชุดของคาเฟ่อเมซอนนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในครับว่ามันมีอะไรบ้าง ชุดนี้ก็ ซื้อนานแล้วนะครับผมก็ทานไปแล้ว ชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับราคาประมาณ550นะครับ ครับชุดนี้ก็จะมีอย่างนี้ครับ มีแก้วกาแฟมาให้นะครับแล้วก็กาดริปกาแฟนะครับแล้วก็เป็นกาแฟแบบ ซองนะครับเป็นปางขอนกับ เป็นแบบดริปธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีกี่อันอันนี้แกะแล้วนะครับของปางขอน รู้สึกว่าจะมี5ซองนะครับ ผมแกะไปแล้วทานไปแล้ว2ซอง บรรจุ5ซองจริงครับนี่ครับแบบนี้ครับ แบบนี้นะฮะ รสชาติดีนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี แก้ว แถมมาให้นะครับเป็นแก้วแบบ2ชั้น นี่นะครับ ถ้าใส่น้ำร้อนไปแล้วตรงนี้มันจะจับได้นะครับไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็น2ชั้นนะครับ คาเฟ่อเมซอน2ชั้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือกาดริปนะครับ นี่ครับอันนี้ใช้ ตั้งไฟได้นะครับ ข้างในเป็นสแตนเลสนะครับ ข้างนอกจะเป็นเคลือบสีนะครับตัวนี้ สีทนความร้อน สีเขียวนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นยางปิดปากกระเฉยเวลาใช้ต้องแกะออกนะครับ แล้วก็รินใส่ รู้สึกว่าชุดนี้จะมีอยู่2สีด้วยกันนะครับเป็นกล่องสีแดงกับกล่องสีเขียวนะครับอันนี้ผมเลือกกล่องสีแดงมากล่องสีแดงก็ตัวกาจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนกล่องสีเขียวตัวกาจะเป็นสีสแตนเลสเลยนะครับไม่มีสีอะไร ครับเดี๋ยวไปชงกันครับ นี่นะครับนี่คืออุปกรณ์ในการดริปกาแฟนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มาสูบลม เตาน้ำมันก่อนนะครับ โครแมน533อีกเช่นเดิมนะครับ สูบไปเลยครับ70ครั้ง 70 ครั้งก็ใช้ได้ครับ หรือจะเป็น2บาร์ก็ได้ครับแต่อันนี้ยังไม่ถึงดีนะครับ โอเคพักไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาแกะตัวนี้นะครับ นี่ครับชุดดริปกาแฟคาเฟ่อเมซอน เอานี้ออกมากันครับ วันนี้ลองตัวปางขอนนะครับ เพราะตัวนี้แกะแล้ว แล้วก็แก้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแก้วนี้เอาไปล้างก่อนนะครับ ล้างทั้งสองอันเลยครับ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับเช็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะลองดูนะครับ ครับเริ่มแกะกาแฟอันนี้มาก่อนนะครับเป็นซองดริป1ซองครับใช้ได้ครั้งเดียวนี่เป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามครับแพ็กเกจ ก็แกะกาแฟ เดี๋ยวให้แกะครับต้มน้ำให้มันเดือดก่อนดีกว่าครับ ก็คือ จุดไฟตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ รอให้ไฟเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็สูบลมเพิ่มได้ครับ เรียบร้อย รอให้ไฟมันสีฟ้านะครับ ระหว่างรอเติมน้ำครับ เติมน้ำใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้มเลยครับ เติมน้ำไปพอประมาณนะครับให้อยู่ประมาณ เท่าที่จริงๆเราเท่าที่เรากินนะครับแต่เราเติมไปแค่นี้ก็พอนะครับ โอเค ปิดฝา แล้วก็ ตั้งบนเตานี้เลยครับ ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดก็ แกะกาแฟใส่แก้วนี้เลยครับ นี่ครับแกะฉีดเลยครับ ก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีกตรงนี้ ปากทาง Open ฉีกตามลูกศรนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ แล้วก็ กาแฟก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นผงกาแฟดริป สำหรับดริปเลย แล้วก็ตั้งไว้บนนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ รอน้ำเดือดสักครู่ครับ แล้วค่อยๆรินใส่ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ สังเกตที่มันจะมีควันขึ้นนะครับ จากข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีน้ำปิดวาล์วเลยครับ น้ำไหลแล้ว พุ่งแล้วครับ ปิดวาล์ว ปิดวาล์วนะฮะ พาเช็ดหน่อยครับ <laughs> น้ำมันร้อน ต้องระวังครับตรงนี้ แล้วก็ เอาผ้าจับนะครับ ค่อนข้างร้อน เทให้วิธีชงนะครับ ก็คือเทให้ พอชุ่มนะครับ ใช้น้ำ ในนี้ประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ เทให้พอชุ่มนะครับ ก็ทิ้งไว้สักประมาณ 20 วินาทีครับ นับ 1 ถึง 20 ไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ถึง 20 วินาทีแล้วนะครับ ที่นับไว้ แล้วก็ เทที่เหลือครับ ประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ ค่อยๆเทไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ใช้น้ำประมาณ 150 มิลลิลิตร นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ พอดีเลยครับ 1 แก้ว เยี่ยม แค่นี้ครับ ทิ้งไว้สักครู่ครับ แล้วก็ ดื่มได้เลยครับ ทิ้งไว้สักครู่แล้วก็ดื่ม พร้อมดื่ม แล้วก็ปรุงตามชอบครับ แล้วก็ แช่ไว้สักครู่นะฮะแล้วก็พร้อมมาถุงกาแฟออกนะครับ สะเด็ดน้ำหน่อยนึง ประมาณนี้ครับแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก อันนี้จะพอดีนะครับประมาณ100ไม่เกิน150มิลลิลิตรนะครับตัวนี้ วิธีทิ้งก็ นำถุงกาแฟเนี่ยแหละใส่เข้าไปในนี้ครับ ซองของมันเองนะครับ แล้วก็ใครนำไปทิ้งขยะนะครับ นี่ครับเรียบร้อยได้แล้ว แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับในการช่วยทำให้เป็นครีมมากหน่อย ประมาณนั้นนะครับพอชงเรียบร้อยก็ใช้ตัวนี้ครับจะเป็นครีมมาน้อยๆครับ นี่ครับ กาแฟดริปจากคาเฟ่อเมซอนนะครับ จากปางขอนนะครับ รสชาติดีนะครับ กาแฟดริปจากคาเฟ่อเมซอนนะครับครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ